ช่องครูลี JO1 นะคะ วันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวชมหาดชะอำนะคะ เลาะทะเลเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ชม เข้ามารบกวนกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปค่ะค่ะ นี่ค่ะคือบรรยากาศที่หาดชะอำนะคะ วันนี้เนื่องจากว่าทำไมพี่น้องไม่เห็นเต็นท์ไม่เห็นเก้าอี้ผ้าใบนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันพุธนะคะครูลีเลือกที่เราต้องมาอีกนะคะ บรรยากาศดีดีงามมากเลยนะคะ นี่ให้ชมบรรยากาศเด้อนี่ค่ะ นักท่องเที่ยววันนี้เป็นวันพุธนะคะ ไม่มีรถมาเกะกะสายตาก็จอดได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาจอดตรงนี้นี่ที่โล่งๆนะคะ ก็จะมีเมื่อเราอาบเราเล่นน้ำทะเลเสร็จก็จะมีที่สำหรับอาบน้ำนะคะ ด้านในนะคะสิบบาทนะคะ สุขาห้าบาทนะคะ เรามาลึกหน่อยก็จะราคาถูก แต่ถ้าติดความเจริญนะคะ อาบน้ำยี่สิบบาทนะคะ เข้าห้องน้ำสิบบาทค่ะพี่น้องขานี่คือบรรยากาศครูลีเคยมาทุกปีนะคะ มากับเทศบาล แต่ปีนี้ ก็เป็นการเลือกตั้งใหม่นะคะก็คงจะไม่ได้มาเนาะ ก็เลยมามาเองค่ะ มาเองมาถ่ายภาพให้ชมนะคะ นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศที่เห็นนะคะ อ่า นี่นะคะ ของขายก็เยอะนะคะ ร้านรวงก็มีบ้านพักก็มีนะคะ สุดยอดนะคะ เราก็มานั่งพักได้ ผ่อนคลายนะคะ มีหาดชะอำเหนือและก็หาดชะอำใต้นะคะ อ่าเขาก็จะมีเส้นแบ่งให้จอดรถด้วยนะคะเขาจัดระบบจัดระเบียบนะคะ นี่แหละค่ะ นี่คือหาด ชะอำนะคะ วันนี้เป็นวันหนึ่งที่สะอาดสะอ้านนะคะ สะอาดมากเลย นะคะ อืมนี่ นักท่องเที่ยวเนื่องจากว่า นี่แหละที่แม่พักนี่อ่า อ่า ชะอำวิลล่าบีชนะคะ ที่เคยมาพักนะคะ อ่าวันนี้เราก็เอารถมาเองนะคะ มาท่องเที่ยว อยากเลาะอยากทำอะไรก็ไปได้นะคะ นี่ ก็เล่นให้มีความสุขนะคะ ไปกันค่ะไปกัน ติดชายทะเลเลยนะคะ ตอนนี้น้ำทะเลลงนะคะ ยังไม่ขึ้นนะคะ ก็ต้องบ่ายไปแล้วนะคะ โนนทะเลแสนงามนะคะนู่นทะเลสุดลูกหูลูกตานะคะ ใช่ นี่ค่ะ สุดยอดเลยนะคะ ตัวนี้ก็เหตุด่วนเหตุร้ายก็มาแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งที่นี่นะคะ เราจะลองเลาะไปจนสุดหาดดูนะคะ นี่ค่ะ แม่ค้าก็บ่นนะคะ ว่าขายของไม่ดีนะคะ แต่เมื่อหยุดสามวันที่ผ่านมานี่ขายดีค่ะ คืนละเก้าร้อยนะคะ ค่าที่พักคืนละเก้าร้อย ตรงนี้ไม่ร่มเหมือนทางนู้นเนาะคุณตา ทางนี้ไม่ค่อยร่มนะคะ นี่ค่ะ เราเลาะดูนะคะ มาเองก็ได้มีรถพามา ก็ได้ได้ดูธรรมชาตินะคะ ดูชายหาดนะคะ ซึ่งเขาทำเกาะขึ้นมาป้องกันไม่ให้อ่าน้ำทะเลเซาะนะคะ นี่ก็เป็นรถ โอ้ไม่ใช่รถบ้าน นี่ค่ะรถบ้าน นี่รถบ้าน นี่เขาจอดตรงนี้ค่ะ อ่ารถบ้านจอดได้นะคะ ไปเลาะไปอีกค่ะ โอ้สุดยอดเลย
เริ่มการบันทึกวิดีโอฉุกเฉิน
อืม ตะกี้ลืมแวะแมคโครไปซื้อหม้อย่างมาต้ม <laughs> โอ้ยเยี่ยมเลยค่ะ น้ำใสๆค่ะพี่น้องค่ะ น้ำใสๆนะคะ นี่ยังไม่สุดนะคะ นี่ค่อยๆขับไปช้าๆ ใจเย็นๆค่ะ โอ้มีเปผูกด้วย นู่นตรงนี้ก็ถอยได้ เลือกเอานี่เงียบค่ะ ปลายนี้มาเงียบแล้วนะคะ แต่ห้องน้ำจะไกลหน่อยเนาะ
การบันทึกเสร็จสมบูรณ์
นี่ อืม ตัดต้นสนนะคะ ให้เตี้ยลงอ๋อนี่อาบน้ำจืด ห้องพักคืนละเจ็ดร้อยบาท นี่ก็อาบน้ำจืดได้นะคะ อาบน้ำสิบบาทค่ะ ว้าว เงียบ ทางนี้ก็จะเงียบค่ะ ไปได้เรื่อยๆก่อนนะคะ อยากเห็นก็ต้องมานี่แหละค่ะ เนี่ยมาชายทะเลแน่นอน ตอนนี้น้ำยังไม่ขึ้นนะคะ สุดยอดเลยค่ะ โอ้โห เขาก็ทำไฟไว้แล้วก็ใส่กุญแจ อ่า เป็นที่ชายหาดนะคะ บ้านพักชะอำใต้ ตัวนี้เป็นชะอำใต้แล้วนะคะ เมื่อกี้ชะอำเหนือ มีชะอำกลางแล้วก็ชะอำเหนือนะคะ วันนี้เป็นวันหยุด วันหยุดกลางเต็นท์นะคะ ร้านที่สิบห้า โอ้โห บรรยากาศดีค่ะพี่น้องค่ะ แถวนี้น้ำก็จะเป็นเหมือนน้ำ โอ้คลื่นดีจังเลยค่ะ โอ้แต่เงียบเหงาตรงนี้ไม่มีเพื่อนนะคะ ขาย โอ้ สุดยอด เจ๊น้อยซีฟู้ดสิบสี่นะคะ อ่า นี่ตัวนี้มีเซเว่นด้วยนะคะ โอ้ ตัวนี้ก็เป็นร่องน้ำอีกเช่นเดียวกันนะ น่าจะเป็นปล่อยน้ำออกไหมนะ นี่เป็นซีฟู้ด ราคาห้องพักว่างนะคะ มีห้องพักด้วยนะคะ ว้าว สุดยอดเลยค่ะ ไม่เข้าใจว่าตรงนี้มันเป็นเพราะเขาเขามาทำอะไรตรงนี้ โอ้ ดีมากเลยค่ะ ขับขึ้นไปชมได้ นี่ค่ะ ทดลองดูนะคะ พื้นที่ห้ามสูบบุหรี่ โอ้ รถเยอะเลยค่ะ เอาผ้าคลุมไว้แถวนี้จอดตรงนี้เลย ตั้งฉายซีฟู้ดนะคะ โอ้ เป็นทิวสนล้อมรอบเลยนะคะ โอ้ สุดยอด ไปจนสุด เดี๋ยวตัดต่อ สุดยอดนะคะ นี่ นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะคะ คันหนึ่ง อ๋อ นี่ก็เป็นอีกอีกที่หนึ่ง เอาหมดแล้วค่ะ นี่ก็เป็นของส่วนบุคคลใช่ไหมคะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ รู้สึกว่ามันสะอาดมันสวยนะคะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะพี่น้องค่ะ อ๋อ เอาละค่ะ หยุดค่ะ กลับรถนะคะ เอาละค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ ในช่องครูลีด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ